วันนี้ขอเสนอเมนูปลากะพงต้มยำง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวัด ชะโน หญิงไทยวัยเกษียณนะคะ ซึ่งจะทำอาหารรับประทานเองนะคะ วันนี้ พี่วัดจะพาทำต้มยำปลากะพงเนาะ จะใส่เห็ดออรินจิ แล้วก็มีผักต่างๆนี่นะ เครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ มะนาวพริกขี้หนู แล้วก็อันนี้เป็น ใส่มะเขือเทศที่เป็นพวงๆแบบนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่ามะเขือเทศส้มอะค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวให้มันอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะสำหรับเนื้อปลาเนี่ยก็จะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นข่าตะไคร้ ใบมะกรูดก็นี่แหละ เห็ดก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะทำก็ง่ายๆนะคะ เราก็จะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปเนาะ ใส่รากผักชี เครื่องต้มยำก็คือข่าตะไคร้ ตะไคร้นี่พี่วัดไม่ได้หั่นนะคะ เพราะว่า ประเดี๋ยวเราจะตักทิ้ง เวลาที่เราจะทานเนาะ เราก็จะไม่ทานตะไคร้นะ ก็จะทำเป็นชิ้นยาวๆ จะได้ตักออกได้ง่ายๆเนาะ เราเพียงแต่ว่าเอามาใส่ให้เขามีกลิ่นต้มยำนะคะ สำหรับเห็ดเนี่ยเราก็จะสามารถใส่ต้มลงไปต้มได้เลยนะคะ เพราะว่า เขาสามารถที่จะต้มได้นานอยู่ จะได้ความหวานของเห็ดด้วยนะ วิธีทำก็ ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศนี่ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ พอต้มแล้วมันจะดูแบบ มันจะ รสชาติมันจะ อมเปรี้ยวอะไรเงี้ยนะ ปรุงรสไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาไปก่อน หอมมากๆเลย หอมกลิ่นต้มยำเลยนะคะ ยังไม่ได้ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ก็ได้ คือใบมะกรูดนี่ใส่ทีหลังก็ได้ ใส่ตอนนี้เลยก็ได้ เพื่อความ มีกลิ่นเป็นต้มยำ หอมเลย สังเกตว่าต้มพวกนี้ให้สุกก่อนนะคะ ต้มเห็ดให้สุกก่อน แล้วก็มะเขือส้มที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ให้เขาสุกก่อน แล้วก็ชิมรสดูนะคะ ก็จะออกรส ใกล้จะอร่อยแล้วนะคะ น้ำเดือดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยเนาะ ง่ายๆมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาพี่ว่าทำกับข้าวทำแบบง่าย ทำกับข้าวอย่างง่ายนะคะ ใส่ปลาตอนที่น้ำเดือดจัดๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาสุกเลย อย่าเพิ่งคน จะสังเกตว่าน้ำต้มยำเนี่ยไม่ได้ใสแจ๋วนะคะ ก็คือจะมีความขุ่น เพราะว่ามันจะเป็นน้ำที่ มีมะเขือใส่เป็นมะเขือเทศอยู่ด้วยนะ คือพี่วัดปรุงอาหารเนี่ยไม่ได้ใช้ผงชูรสนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะอาศัยรสชาติจากวัตถุดิบที่เรานำมาประกอบเนี่ยค่ะ อย่างเช่นความหวานความกลมกล่อมเนี่ยก็จะได้มาจากเห็ด ได้มาจากมะเขือเทศ แล้วก็ความที่เป็นน้ำซุปเนี่ยก็จะได้มาจากเนื้อปลานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่จะไปทำอาหารเนี่ย ตามแบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะคะ ต้มยำเราก็เสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วย ใบมะกรูด อุ้ย ใส่ใบมะกรูดเข้าไปอีกรอบนึงนะ ต้นหอมผักชี เดี๋ยวเราค่อยมาเติมทีหลังก็ได้ค่ะ ตอนที่เราทานเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตักเสิร์ฟเลยนะคะ ปลากระพงต้มยำของเรา ใส่พริกขี้หนูไปด้วยนะคะ บุบๆนะคะ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ความจริงก็คือมีความเปรี้ยวนัวๆแล้ว แต่ว่าเราจะทำให้เขารสเปรี้ยวแหลมขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เป็นรสต้มยำหอมๆนะคะ บีบมะนาว เสร็จแล้วก็ใส่ผักชีโรยหน้านะคะ ต้นหอมผักชี
จะสังเกตว่าน้ำต้มยำที่เราบีบมะนาวลงไปนะคะ เขาก็จะมีความขาวขุ่นขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือต้มยำน้ำใสอร่อยๆค่ะ
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ
เพื่อนๆคะ ข้อดีของการทำอาหารทานเองนะคะ อย่างเช่นปลากะพงเนี่ย เราซื้อมาเนี่ยในราคาก็ไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่าถ้าเราไปซื้ออย่างที่เขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะแพงนะคะ เราทำทานเองเนี่ยราคาจะถูกแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากๆเลยนะคะ เมนูง่ายๆได้ประโยชน์แบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ